เตรียมตัวไปไหนคะ
ไปโชว์ค่ะ
และอันนี้คืออะไรคะไส้
ไส้
กำลัง
กำลังเคลียร์ไส้ใช่กำลังเคลียร์ไส้ว่าจะเอาไหนทิ้งอันไหนอะไรบ้างค่ะ
กำลังเรียงไส้เหรอคะ แต่ฉันเมื่อกี้ฉันเห็นอะไรอยู่ในกระเป๋าเนี่ยมันมีเต่าอ่ะ มันมีเต่าสะโพกสองใส่อีกเหรอ
เมื่อก่อนอะใส่อย่างนี้นี่
อ่าเออสอง
หนึ่งสอง แล้วก็สามเดี๋ยวนี้เหลือแค่นี้พอก่อนใช
สาม อ๋อเดี๋ยวนี้ก็เธอไปโชว์ก็จะเป็น่ตัวนั้นตัวเดียว
ใช
คู่เดียว่
อันนี้ก็
สองตัวนี้ก็คือช่วงช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้งานแล้ว
พับเก็บไว้ใช่
โอเค
แล้วก็ใส่แค่นี้พอใส่แบบแอบแอบ
อันไหนดู โลกที่หันหลังสิแล้วก็ทำผ้าแบบชุดรัดๆที่เฉยไม่ต้องยก ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ ยกรัดรัดรัดไปข้างหน้า
นี่เหรอ
เออเออ
นี่เออ
โอเค เออ อุ้ยผ่ายอ่ะ
ถ่ายไหม
เออ
ถ่ายอ่ะ
<laughs> อ่า แล้วไปโชว์ไหนต่อเนี่ย
ไปโชว์เอ่อที่
Welcome
เวลคัมค่ะที่เวกอัพ
อ๋อเวล อ๋อ Wake Up
เวกอัพใช
Wake Up กับ Welcome คนละที่เหรอ
่ ที่เดียวกันเมื่อก่อนเป็นเวลคัมเดี๋ยวนี้เป็นเวกอัพเวกอัพ
อ๋อ เป็นชื่อเป็น Wake Up แล้ว
ใช
โอเค
่
แล้วนอกจากสมมติว่านอกจาก Welcome แล้วมีที่ใหญ่ที่ไหนอีกไหม
ช่วงนี้ยังไม่มีเลยแม่เมื่อก่อนก็จะมีสีลมแต่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เหลือที่เดียวแล้วอืมใช่แล้วแต่เขาจะเรียกด้วยใช่
หรอ เหลือที่เดียวแล้วแล้วแต่เขาจะเรียกด้วย อ๋อเออ ตอนนี้ก็คือกำลังเตรียมตัวเตรียมส่งเตรียมไส้
ใช่ใช่ อันนี้เก็บไว้อันนี้เอาไว้เอาไว้ใส่ที่นี่
เออ
เออ เตรียมไส้ก่อน
เตรียมไส้ก่อน
ไส้ไหล แล้วไม่ดีล่ะไปไหน
จะไปสายแล้วหาข่าวกินตัว
ใช่หรือเปล่าไม่ใช่นัดหรอ
เอ อ นัดอะไรล่ะ
เออ
<laughs>
ไม่มีลงมีนัดหรอเดี๋ยวนี้
ไม่มีไม่มีใครเขาจะมานัดคนแก่อีนี่โอ้ยใครเขาจะมาอ่านนันคนแก่เนาะ
ใช่หรือเปล่า เออใครจะมานั่นยองคนแก่แต่
เออมีดอก
<laughs> พูดไป เออถ้ามีใครติดต่อจ้างโชว์จ้างไปโชว์จ้างได้นะคะ
อ๋ออาซีอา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 ผ่านสื่อเร็วๆผ่านสื่อ
ใช่จ้างไปโชว์ได้นะคะน้องเฟียสค่ะราคากันเองค่ะโชว์ได้หมด
หลังเลิกงานประมาณสี่ทุ่มได้
ใช
ใช่ไหม่
ใช่ต้องการโชว์แบบไหนได้หมดเลย
ไม่ต้องสิสักประมาณ สักประมาณห้าทุ่มเที่ยงคืนเนาะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าหลังจากสี่ทุ่มก็ต้องเตรียมตัวก่อน
ใช่ ชอบโชว์แบบไหนสามารถโชว์ได้หมดค่ะจัดให้ได้หมด
จัดให้ได้หมด
อาทิวันนี้ก็จะโชว์เป็นเอ่อ
หวานได้เปรี้ยวได้
หวานได้เปรี้ยวได้ วันนี้วันนี้วันนี้เพลงที่จะโชว์คือเพลง Love Dominic ฟาแซ่
อุ้ย
เล่นกับผู้ชาย
เป็นเพลงแบบว่าเพลงฝรั่ง
เป็นเพลงฝรั่งแบบ erotic
โอเค
โชว์ erotic วันน
เอ อี้
เออแบบจูบจริงไซส์จริง
เพราะคือปากเปิกเป๊ะ
จริง ใช่
แล้วแล้วมีอ่าแดนเซอร์ด้วยไหม
มีลูกคู่ค่ะมีน้องอาชีวันนี้น้องอาชีเป็นลูกคู่
มีลูกคู่ อ๋อที่ว่าเหวี่ยงหัวนั่นเหรอใช่เพลงนั้นไหม
เวียงหัวไปแล้วเวียงหัวไปแล้วเมื่อคืนใช่เมื่อคืนเวียงหัวไปแล้ว
อ๋อเมื่อคืนเหวี่ยงหัวไปแล้ว
วันนี้จะโชว์
Woman Got Power เมื่อวานเมื่อคืน
ใช่ วันนี้จะโชว์ฟาดแส้ ฟาดผู้ชายเอาผู้ชายมาฟาด
เป็นแนวสไตล์ซาดิส
ซาดิส erotic exotic อย่างนี้เลย
แล้วเขาเริ่มชวนกี่โมง
เขาเริ่มตีหนึ่งค่ะ เริ่มเริ่มโชว์ตีหนึ่งมีรอบเดียว
อ๋อ
ถ้าที่ผับมันมีรอบเดียวตีหนึ่ง แต่ที่ผับก็จะมีน้องๆโคโยเตอร์โคโยเตอร์แบบโซดาเต้นเซ็กซี่
แล้วเราก็คือกินข้าวกินข้าวให้เสร็จสรรพก่อนเลย
ใช่ แล้วก็กินเขียว
แล้วก็ขนชุดไปเอง
ใช่
ที่ที่ Wake Up มีชุดให้ไหม
ที่อัพมีชุด แต่ว่าถ้าจะแบบ
เออ
เราอยากโชว์เพลงใหม่ๆอย่างเงี้ยแล้วก็ต้องแบบใช่ create ชุดของเราเองใช่
เราก็ต้องเอาหัวของเราไปเองอะไรอย่างเงี้ย อ๋อเออ
แต่เขาก็มีให้มีชุดเซตมีอะไรอย่างงี้ให้เหมือนกัน
เต็มพงเต็มเพลงเอง
ใช่ค่ะ
มีลูกคู่ให้
มีลูกคู่ให้เราเป็นตัวร้องอย่างเดียว
ถ้าเทิร์ฟเขามีเป็นเซตกันไว้แล้วสามารถเต้นได้เข้ากับทุกเพลงเลย
ใช่ ใช่เนี่ยเราไปแล้วก็ไปสักประมาณเที่ยงคืนแล้วก็ไปซ้อมคิวกับเขาซ้อมคิวเข้าบล็อกเข้าอะไร
เออ แล้วเราได้เป็นลูกคู่ได้ไหมที่ Wake Up
ก็มีค่ะเป็นลูกคู่ก็มีแต่ส่วนใหญ่จะได้เป็นตัวรอง
อ๋อ อ๋อด้วยที่ด้วยความหนังนุ่งหนังหน้าบอดง body เนาะ
ใช่ด้วยความที่ปากใหญ่ <laughs> ปากค่อนข้างจะชัดเจน
ปากใหญ่เหมือน
ปากใหญ่เหมือน <laughs> เหมือนม้าเหรอแม่ใครจะเหมือนม้าล่ะโอ้ว่าไปเรื่อยนะ
คนนั่นไม่ใช่ม้า
คนนะไม่ใช่ม้าฮิ
เออ <laughs> อ่า
อ้าวไม่ดีนะ
โอเคขอบคุณมากค่ะน้องเฟียส
โอเค เจอกันนะคะ อย่าลืมนะคะ สามารถจ้างงานได้นะคะ
และสามารถไปดูที่ Wake Up ได้ดูน้องเฟียสโชว์
ไปดูที่ Wake Up ได้ค่ะทุกวันเลยโชว์ทุกวันจะก็จะมีน้องๆทุกหลาย ๆ คนมาสับเปลี่ยนกันไปอย่างเฟียสก็จะไปเอ่อ
อืม
พุธ ศุกร์เสาร์บ้างอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีบ้าง
เออ
โชว์ตีหนึ่งนะคะ
ต้องโชว์ตีหนึ่งเป็น
มีรอบเดียวใช่
โอเคขอบคุณมากค่ะ
โอเค จุบุจุบุยศค่ะ
ยศชา